ทุกคนเคยประสบปัญหาหาเพื่อนเล่นไม่ได้ ไม่มีคนส่งบอลให้นะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ Discord THL Thai Lock นะครับ เป็น Discord ที่ทุกคนนะครับสามารถเข้ามาหาเพื่อนเล่นกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีการจัดแข่งขันนะครับ ซึ่งมีเงินรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ให้ตรง description นะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ผมไบร์ทนะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Oliver Aiku นะครับสไตล์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ เป็นสไตล์ระดับ Legend นะครับ ก็เป็นกองหลังที่โคตรตึงด้วยต้องมาเราชมกันนะ ซึ่งก่อนอื่นผมจะพูดเงื่อนไขแรกเลยนะครับคือการใช้สกิลนะครับ คือเราไม่สามารถใช้สกิลตอนเราอยู่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ คือทุกคนเห็นครึ่งสนามไหมสนามฝั่งเราสมมติว่าสนามฝั่งนี้คือสีฟ้าใช่ไหมเราจะสามารถใช้ในสกิลได้แค่ในสนามฝั่งนี้เท่านั้นนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ในสกิลฝั่งนี้ได้นะครับ ซึ่งสกิลเนี่ยอุ้ยสกิลนะครับ สกิลแรกนะครับมาที่ focus defense นะครับ ก็คือ นี่นะครับ ตัดบอลแบบว่ามันล็อกด้วยนะทุกคน คือวิ่งอยู่ก็คือโดนโดนแบบว่าวิ่งอยู่ก็คือโดน pause วิ่งเลยแล้วก็แย่งบอลมานะครับ ส่วนสกิลตัว V เนี่ยก็ยังเป็นสกิลตัดบอลเหมือนกันนี่นะครับแบบนี้ เป็นสกิลตัดบอลทั้งคู่นะครับ ซึ่งมันเอาจริงๆมัน โอ พี นะ ถ้าเล่นในกองหลังอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวทีลองวิ่งเดี๋ยวทีลองวิ่ง อ่า เห็นไหมทุกคน คือมัน pause วิ่งอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าสกิล V เนี่ยแป๊บนึงนะปึ๊บสกิล V นะครับ มันสามารถจริงๆสกิล V เนี่ยมัน dribble หลบได้ใช่ปะ
ใช่ใช่
เออสกิลคืออันนี้คือสกิล C เนี่ยมันโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าสกิล V เนี่ยไม่ได้โดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ ultimate ลงฝั่งไหน โอ้เกมเป็นใจ โอเคนะครับ ก็คือมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิว ulti กันต่อเลยนะครับ คือตอนแรกกะว่าจะตัดไปอีกช่วงหนึ่งครับ โอเคมา
俺の目の届くところじゃ、ゴールは盗ませねえよ、コソ泥ちゃん。
อ่า นี่นะครับ เป็น ultimate นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างสกิล C นะครับ เห็นไหมทุกคน คือมันตัดบอลลอยนะครับ แต่ว่าสกิล V เนี่ย เดี๋ยวทีลอง dribble ด้วย
อืม
สาม สอง หนึ่งกด เออ
อ้าว
ไม่ถึง ไม่ถึงระยะ โอเคนะครับ ส่วนสกิล B เนี่ยจะเป็นสกิลงูนั่นเองนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ คือบอลจะต้องอยู่กลางอากาศนะครับ เดี๋ยวทีเตะบอลข้ามหัวพี่แหละ แค่สูงๆพอ สูงๆอ่ะ
สามสอง
นี่นะครับ นี่สกิลงูนั่นเองนะครับ โคตรเท่ทุกคน คือ curveball นะเมื่อกี้นะครับ คือสกิลของลินนะครับ คือ curveball นั่นเองนะครับ สามารถตัด curveball ได้ด้วยนะครับ ถือว่าแจ่มนะครับ แล้วก็สามารถตัดสกิลของชิโดได้ครับ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นฟุตเอาแล้วกันนะครับอันนี้นะครับ โอเค คือสามารถตัดสกิลของ คือน่าจะตัดได้ทุกลูกนะ ถ้าดูจากทรงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าแบบตอนบอลเพิ่งออกจากเท้าเนี่ยจะตัดได้หรือเปล่านะครับ แบบสูงๆ ไม่รู้นะ บอกว่าซะส่วนใหญ่คือตอนบอลมันถึงช่วงปลายๆเนี่ย ต่อให้จะเป็นตัวอะไรนะครับ เราสามารถใช้สกิลหรือว่าเราโหม่งบอลตัดได้นะครับ แบบว่าโลยิงมาไกลใช่ป่ะ เราสามารถโหม่งบอลตอนท้ายได้นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนออกจากขาแบบเตะเตะออกปุ๊บอะสามารถตัดจากขาได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอดู เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาโชว์สกิล
อืม
C แบบ dribble นะครับ ไอ้สกิล V แบบโดน dribble นะครับสามสองหนึ่งกด นี่นะครับมันโดนเออนะครับมันโดน dribble ได้นะครับแต่ว่าสกิลนี้นะครับคือร้อยเปอร์ครับ แต่ว่าก็เอาจริงๆผมว่ามันก็ดีแล้วก็ก็สมดีนะครับมันเป็นกองหลังอะทุกคน แต่ว่าผมว่า ก็ก็กองหลังที่ห้ามใช้สกิลในฝั่งตรงข้ามนะผมว่าเกมทำอันนี้มาเฟี้ยวอยู่นะ <laughs> ถึงจะแปลกแต่ก็เฟี้ยวดีนะครับก็คือห้ามใช้สกิลในฝั่งตรงข้ามเห็นไหมทุกคน สกิลมันจะเขียนเลยนะเอ๊ะแต่สกิล V เหมือนใช้ได้เลยทำไมไม่ขึ้นแจ้งเตือนวะ
อ่า ไม่มันไม่ได้ไม่ได้
ใช้ได้ไหม อ๋อโอเค <laughs> ขึ้นแล้ว ตอนแรกไม่ขึ้นโอเค
เอ้ยแต่ทำงี้ได้นะพี่ยืนอยู่ฝั่งนี้ผมอยู่ฝั่งเนี้ยเอาบอลมา
อ๋อ อ๋อโหเทคนิคทะลุข้ามไปก็คือสามารถแบบ อ๋อ ทะลุข้ามได้ โอเคครับนะก็เดี๋ยว ที่เท่าที่คิดนะตอนนะตอนนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับกองหลังอย่างโอลิเวอร์นะครับโอลิเวอร์ไอคูนะครับก็ถือว่า เป็น legend ที่ใช้ได้นะทุกคนเก่งนะครับเอาจริงๆเก่งมากๆเลย ก็ไปสุ่มหากันใช้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าคือตอนนี้มันมีแบบว่ามันมี bug เบิร์กอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นคลิปหลังอัปเดตเสร็จนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่า มันคงไม่มี bug อะไรหรอกนะครับของโอลิเวอร์แต่ตัวอื่นเหมือนจะมีอยู่นะครับ ก็ เกมมันเพิ่งอัปเดตนะทุกคนเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดเองนะครับก็ตอนที่ผมลองเนี่ยคือบางตากับเขาเรียกอะไรคือผมแค่รีเซิร์ฟวีแบบห้าทีผ่านไปห้าทีผมรีเซิร์ฟวีนะครับก็คือมันมันบาง move มันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับก็ณตอนที่ผมรีวิวนะครับหลังอัปเดตเสร็จเป็นแบบนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อมันมีสกิลอะไรมีแบบนี่นั่นแหละนู่นนี่นั่นนะครับ นี่นะครับสกิล C อ้าว ฮึบนี่ทุกคน เตะบอลอัดอ้าว
อ้าว บางจังหวะตัดบอลด้วยนะแบบ
นี่
ปัดปัดไปเลยอะ skill C อะ
ตัดจากไอเนี่ยนะ
แบบมันปัดไปเลยอะปัดทิ้งอะ
อ๋อเออใช่
แบบบางทีไปนู่นอะ
สกิลสกิล C บางครั้งมันหลุดออกเท้าไปนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่านั่นแหละนะครับอย่างที่ผมบอกว่า เซิร์ฟมันเพิ่งเปิด <laughs> นะครับมันแบบ แต่ตอนนี้ตอนนี้ที่ test มาที่เล่นกันมาก็ไม่ได้หลุดนะ นะตอนนี้นะ ฮึบอ้าว ฮึบ
โอ้วาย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 อ้าว
นี่นี่นี่โดนไงโดนไงโอเคครับนะก็เอาเป็นว่า โอลิเวอร์ไอคูก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับถือว่าเป็น legend ที่ น่าสนใจมากนะครับโอเคนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากนะครับก็ ไว้เจอกันครับผมปุ๊บ
เออ